สวัสดีครับ AB Premium Motor ครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึงนะครับสำหรับการไลฟ์อัปเดตสต็อกของ AB Premium Motor ครับ มีโปรโมชั่นนะครับอยู่หลายคันเลยทีเดียวนะครับ ลดราคาเอาใจเลยนะครับ เฉพาะเดือนกันยายนนี้เท่านั้น รวมๆประมาณ เจ็ด คันนะโอ้นะ เจ็ด คันที่เราลดราคานะครับ มาคันแรกเลยนะครับ รีบเลยนะครับ เอ็กซ์ ห้า ครับ S Drive สองห้า ดี นะครับ เอ็กซ์ ห้า S Drive สองห้า ดี รถปี สองพันสิบห้า ครับรหัสของเขาเป็น เอฟ สิบห้า นะครับ เป็น เอฟ สิบห้า นะครับ คันนี้เป็นตัว Experience นะครับ เครื่อง สองพัน ดีเซลนะครับ ราคาตั้งไว้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับทำโปรโมชั่นนะ คันแรกก็มีโปรเลยนะครับ ลดไป หนึ่งแสน บาท เหลือ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะสำหรับ เอ็กซ์ ห้า S สองห้า ดี ปี สิบห้า นะครับ รถมือเดียวไมล์แสนสองนะครับหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ มา มา X-Drive สี่สิบ อี ครับ คันนี้เป็น M Sport นะครับ เบนซินไฟฟ้านะครับ เป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด ครับ คันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวเลขไมล์ของเขาเนี่ยวิ่งไปที่นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น โล เป็นรถมือเดียวออกศูนย์มิเลเนียมนะครับ มี บี เอส ไอ เหลือถึง สองแสน กิโลเมตรนะครับ จากศูนย์ BMW นะครับ คันนี้ เอ็กซ์ ห้า X-Drive ขับ สี่ ครับ สี่สิบ อี Plug-in Hybrid M Sport นะครับ เป็นตัวโฉม แอล ซี ไอ นะครับ เอฟ สิบห้า ปี สิบเจ็ด ครับ ราคาเนี่ยตั้งไว้ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ออปชั่นครบเลยนะครับ ออปชั่นครบมากๆนะครับ ได้ M Sport นะครับ หลังคาแก้วมีมาให้ครบนะครับ ตัวล้อก็เป็นล้อ M Sport นะครับ มา ไม่ชอบสีดำเรามีสีขาวนะครับ อ่า ใครไม่ชอบสีดำเรามีสีขาว เป็นตัวเดียวกันครับ สี่สิบ อี Plug-in Hybrid ครับ เบนซินไฟฟ้านะครับ ก็ใครไม่ชอบดำนะ มีขาวเหมือนกันเลยนะครับ โฉมเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เป็น M Sport นะครับ ตัวล้อก็เป็นล้อ M นะครับ คันนี้เนี่ย mileage จะต่ำกว่าคันนั้นหน่อยนึงนะครับ คันนี้ mileage เนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลนะครับ ออกตัวเยอรมันออโต้นะครับ คันนี้ คันนู้นสีดำมิเลเนียม สีขวาเยอรมันออโต้นะครับ คันนี้รถมือเดียวเช่นเดียวกันนะครับ mileage น้อยกว่า เพราะฉะนั้นราคานะครับขออนุญาตนะครับหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ต่างกันแสนหนึ่งต่างกันแสนหนึ่งประมาณนั้นดำกับขาวนะครับอ่ะ Mercedes-Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ เอ เอ็ม จี ครับ เอ เอ็ม จี Package นะครับ Mercedes-Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ นะครับ เป็นดีเซลล้วนนะครับ เครื่อง สองพันสอง เทอร์โบดีเซลนะครับ รถ สิบสี่จุดสิบห้า ครับ รถปี สิบสี่จุดสิบห้า เลขไมล์เขา หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลครับ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโล มีออปชั่นครบเลยนะครับ หลังคาแก้วนะครับ ออปชั่น เอ เอ็ม จี จากโรงงานนะครับ ตัวลงตัวล้อ เอ เอ็ม จี หมดเลยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นนะครับ อัตราเลขไมล์ของเขานะครับ คันนี้นะครับ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ นะครับ ตั้งไว้ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้โปรโมชั่นนะครับ มีส่วนลดให้ สี่หมื่น บาทนะครับ เหลือเพียง หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นกับเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งล้านหกแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ นะครับดีเซลล้วนเลยดีเซลล้วนนะครับ มานะครับ จี แอล ซี นะครับสองห้าศูนย์นะครับ สองห้าศูนย์ ดี นะครับคันนี้เป็น เอ เอ็ม จี นะครับเป็น เอ เอ็ม จี Dynamic เลยนะครับเป็นตัวยกสูงแบบห้าประตูนะครับเป็นตัวยกสูงแบบห้าประตูนะครับก็ตัวรถนะครับ ตัวรถเนี่ยปี สองพันสิบแปด นะครับตัวรถปี สองพันสิบเอ็ด มือเดียวไมเลจของเขาเนี่ย เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าโลเท่านั้นนะครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเลยนะครับตัวรถเป็นสีเทานะครับออกเทาเข้มสวยมากๆนะครับไม่ว่าจะเจอแดดกลางวันหรือว่าวิ่งตอนกลางคืนเนี่ยดูสวยมากๆนะครับ luxury มากนะครับเป็นรถมือเดียวออกศูนย์ Mercedes-Benz Thailand ครับปี สิบแปด ราคาเปิดไว้ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่ะ มา ราคาย่อมเยาลงมานิดนึงนะครับสำหรับ จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี คันนี้เป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic เหมือนกันครับเป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic เหมือนกันแต่เรียกว่าคันนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับปี สิบหก นะครับตัวสีดำเนี่ยปี สิบแปด จะมี mouse pad เรียบร้อยแล้วตัวนี้ยังไม่มี mouse pad นะครับแต่ว่าโฉมเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเป็นดีเซลเหมือนกันด้วยเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเลยนะครับ เอ เอ็ม จี เพราะฉะนั้นได้หลังคาแก้วได้ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ได้ล้อ เอ เอ็ม จี นะครับลายแบบว่า multi-spoke เลยนะครับปี สิบหก นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าโลครับเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับราคาก็เปิดย่อมเยาวหน่อยนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นกับ เก้าพัน บาทครับอ่ะ <coughs> ตัวนี้เรียกว่าใหม่เลยนะครับตัวนี้เรียกว่าใหม่เลยมาพร้อมรหัสใหม่แล้วนะครับ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี ครับ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี นะครับคันนี้เป็น เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้เป็น เอ เอ็ม จี ด้านหน้าจะเป็นในส่วนของ Diamond Grille แล้วนะครับตัวไฟหน้าตัวท็อปเลยเป็น Multi Beam แอล อี ดี นะครับเป็น Multi Beam นะครับหลังคาแก้วมาครบนะครับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี โรงงานอาจจะแตกต่างจากตัวแรกสักหน่อยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว Facelift แล้วก็มีความสวยขึ้นเฟี้ยวฟ้าวขึ้นนะครับตัวล้อเป็นล้อ Double Spoke ลักษณะ ห้า ก้านนะครับรถปี สองพันยี่สิบ ครับเป็นรถมือเดียวมี warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz เนี่ยถึงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับก็ใครซื้อไปนะครับเดือนนี้เดือน เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบ สิบเอ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สาม สามเดือนนะครับสามเดือนรีบซื้อหน่อยก็จะมี warranty จากศูนย์ Mercedes ให้ถึงเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรถมือเดียวมี warranty เหลือนะครับแล้วก็เลขไมล์น้อยเพียง หกหมื่นหกพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับราคานะครับก็ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับเป็นราคาโปรโมชั่นนะตั้งไว้ สองเก้าเก้า นะครับลดไปเลย หนึ่งแสน บาทเหลือเพียง สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์น้อยมากๆนะครับอ่ะ BMW ห้าสามศูนย์ อี ครับ BMW ห้าสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid ครับ เบนซินไฟฟ้านะครับ เบนซินไฟฟ้านะครับ ใช้ไฟฟ้าวิ่ง ฉิวๆได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องงอน้ำมันเลยนะครับ คันนี้นะครับ เป็น ในส่วนของตัว Luxury จี สามสิบ ครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เขาเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลครับ เลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน มี บี เอส ไอ หนึ่งแสน กิโลเมตรด้วย หรือหมดในเดือน หก เดือน หก นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ใช้ได้อีก หนึ่ง ปียาวๆเลยนะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน บี เอส ไอ หนึ่งแสน โลนะครับ แล้วก็เป็นรถศูนย์ BMW ด้วยนะครับ รถปี สองพันสิบแปด คันนี้เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทนะฮะ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลดมา หนึ่งแสน บาทนะครับ ตั้งไว้ หนึ่งเก้าเก้า นะครับ เหลือ หนึ่งแปดเก้าเก้า เท่านั้นพอนะครับ ปี สิบแปด จี สามสิบ นะครับ สวยจัดเลยนะครับ อ่ะ มาหนึ่ง rare item ครับ รีบซื้อรีบหานะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะแข็งแล้วนะครับสำหรับ Beetle นะครับ ตัวนี้เป็น Volkswagen Beetle ครับ เป็น Beetle รถปี สองพันสิบสี่ ครับ คันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นรถนำเข้าแบบ สามสอง นะครับ แต่ว่า service เข้าศูนย์จากยนตรกิจมาทุก หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเลยนะครับ เจ้าของเนี่ยมี connection ที่ดีนะครับ สามารถเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ ก็ดูแลจากศูนย์ยนตรกิจยนตรกิจนะครับ เลขไมล์ของเขา แปดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลครับ แปดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลมาพร้อมกับเกียร์หก speed ดี เอส จี นะครับของ Volkswagen นะครับ ราคาโปรโมชั่นอีกแล้วนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลดทันที หนึ่งแสน บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ Volks Beetle นะครับ ปี สิบสี่ นะครับ สีเหลืองเดิมโรงงานเลย ไมเลจก็วิ่งน้อยนะครับ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ service มาครบหมดแล้วนะครับ รถพร้อมใช้เลยนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ มา ปีใหม่เอาใจวัยรุ่นครับ คันนี้เป็น จี ยี่สิบ ครับ รหัส สามสองศูนย์ ดี เป็นตัวสปอร์ตลิมูซีนนะครับ รถเนี่ยเป็นรถมือเดียวเลย ไมล์บอกเลยนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งไปเพียง สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับ แท้ๆนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สาม ปีวิ่งปีละไม่ถึงหมื่นโลเลยนะครับ วิ่งไปเพียง สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นสำหรับ จี สามสิบ นะครับ สีแดงแบบนี้ ลีมูซีนสปอร์ตแบบนี้นะครับ ราคาเบาๆเลยนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มี warranty หนึ่งแสน โล หรือถึงถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และ บี เอส ไอ หนึ่งแสนสองหมื่น โล หรือปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ เอาไปแบบจุกๆเลยนะครับ ซื้อไปคุ้มแน่ๆนะครับ หนึ่งแปดเก้าเก้า สำหรับ จี ยี่สิบ นะครับ BMW แซด โฟร์ ครับ อี แปดสิบเก้า นะครับ คันนี้เป็น แอล ซี ไอ แล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ สองจุดศูนย์ เทอร์โบครับ รถปี สิบเอ็ดจุดสิบสอง นะครับ นำเข้าแบบ สามสอง นะครับ ถูกต้องตามกฎหมายประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ภายนอกแดงภายในแดงครับ ได้ M Sport เดิมโรงงานด้วยนะครับ ราคาเราเปิดไว้ที่ครับ หนึ่งล้านแปดแส นเก้าหมื่นเก้าพัน ทำโปรโมชั่นนะ ตั้งไว้ หนึ่งเก้าสองเก้า นะครับ ลดราคามาเลยเหลือ หนึ่งแปดเก้าเก้า เท่านั้นนะครับ กับเลขไมล์เพียง แปดหมื่น โลถ้วนๆนะครับ แปดหมื่น กิโลเมตรถ้วนๆเลยสำหรับ แซด โฟร์ แปดเก้า คันนี้นะ วิ่งน้อยมากนะครับ วิ่งน้อยมากเลย แล้วก็ดูแลง่ายนะครับ เครื่องยนต์บล็อกใหม่แล้ว เป็นฝาเล็กแล้วนะครับ สองพัน เทอร์โบนะครับ อ่ะ มา คันนี้เป็น Mercedes-Benz เอส แอล เค สองห้าศูนย์ ครับ เป็นรถ Grey Market นำเข้าแบบ สามสอง เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นรถ เอ เอ็ม จี Package เดิมโรงงานเลยนะครับ ภายนอกเทาภายในแดงนะครับ ภายนอกเทาภายในสีแดงครับ ไมเลจของเขาเพียงแสนนิดนิดเอง แสนก็หลักพันนะครับ คันนี้นะครับ แสนก็หลักพัน ภายนอกเทา ภายในแดง เอ เอ็ม จี Package แบบนี้ราคาแบบเบาๆเลยสะดุ้งไปเลยนะครับหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทครับหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณจะได้ เอส แอล เค สองห้าศูนย์ นะ เครื่องยนต์ที่มีแรง torque แรงบิดสูงกว่าตัว สองร้อย นะครับ ขับสนุกมากยิ่งขึ้น และออปชันของเขาเนี่ยเป็นออปชันแบบ Grey Market นะครับ มีทั้งเบาะอุ่น เป่าคออุ่นนะครับ แต่ไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับ แต่ไม่ได้ใช้นะครับ ออปชันร้อนนะครับ เมืองไทยเป็นเมืองร้อนอยู่แล้วนะครับ คงไม่ได้ใช้ออปชันนี้นะครับ แต่ของต้องมีก็เอากันไปนะครับ อ่ะ คันนี้เบิ้ลเลยเพราะว่าเป็น Mini Cooper อาร์ ห้าสิบหก เหมือนกันทั้งคู่ครับ Mini Cooper อาร์ ห้าสิบหก เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ เหมือนกันทั้งคู่ เปลี่ยนแต่ตัวในส่วนของตัวออปชันรุ่นย่อยของเขาเท่านั้นเองนะครับ มาสีขาวก่อนเลยครับ สีขาวเนี่ยเป็น Look Look One ครับ เป็น Look One นะครับ generation ที่ หนึ่ง เลยนะครับ อาร์ ห้าสิบหก คันนี้นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ หนึ่งจุดหก ลิตร เป็นรถศูนย์ Millennium Auto นะ เป็นรถศูนย์ Millennium Auto นะครับ อ่า ราคาเราเปิดไว้ที่ ห้าเก้าเก้า เองนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวรถปี สองพันแปด จดทะเบียนปี สองพันเก้า นะครับ ห้าเก้าเก้า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ จะได้ขับมินิแล้วนะครับ คล่องตัวเล็กๆ น่ารักแบบนี้นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ Mini Cooper คันนี้เป็น Look One แต่ว่าเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ เป็นตัว Minor Change แล้ว สีเป็นสีน้ำตาลอ่ะ เป็นสีน้ำตาลนะครับ ดูพรีเมียม ดูหรูหรา luxury มากๆเลยนะครับสำหรับ Mini Cooper Look One นะครับ Minor Change นะครับ อาร์ ห้าสิบหก ปี สองพันสิบสอง ครับ คันนี้เป็นรถศูนย์มินินะ เลขไมล์เพียง แปดหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้น ราคาเปิดไว้ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นกับ เก้าพัน บาทครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ต่างกันราวๆแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ มาใหม่คันปีใหม่มาหน่อยครับ Mini Cooper เอฟ ห้าสิบหก ครับ คันนี้ Mini Cooper เอฟ ห้าสิบหก คันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบห้า ครับ ออกศูนย์ Millennium Auto ครับ เป็นรถมือเดียว ไมเลจวิ่ง ห้าหมื่นห้าพัน กว่าโลเท่านั้นครับ เครื่องยนต์เบนซินล้วนๆเลย หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เอ็น เอ นะครับ มาพร้อมกับเกียร์ หก สปีด Steptronic นะฮะ ก็อัตราการกินน้ำมันเนี่ยไม่ได้กินน้ำมันเยอะเลย เพราะว่าเป็นรถเครื่องยนต์เล็กนะครับ สามารถใช้ในเมืองเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ราคาเบาๆครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับไป อ่ะให้ดูแวบๆนิดเดียวพอนิดเดียวพออย่าไปดูเยอะนะครับคันนี้หกเก้าเก้านะครับหกเก้าเก้า อาร์ ห้า อาร์ สามสิบห้า นะครับหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ ได้ชุดแต่ง Nismo แท้ทั้งคันนะเป็นตัวคาร์บอน Kevlar นะครับเป็นตัวคาร์บอนนะครับมา เอ็กซ์ วัน ครับคันนี้ เอ็กซ์ วัน ปี สิบห้า นะครับเป็นตัวพวงมาลัยเบาแล้วนะครับได้ M Sport ด้วยได้ M Sport นะครับได้ M Sport รถสีขาวเลยนะครับภายในเนี่ยเป็นสีดำนะครับภายในสีดำตัวเบาะสีดำได้ M เลยไม่ว่าชุดแต่งของเขานะครับโรงงานเลยพวงมาลัย M ทุกอย่าง M หมดนะครับคันนี้ปี สิบห้า ครับเปิดราคานะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับจะได้ เอ็กซ์ วัน ไปใช้นะครับในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับเป็นรถสไตล์ยุโรปที่มีความแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ สองพัน ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี แอล ซี ไอ พวงมาลัยเบาแล้วนะครับอ่ะ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ ครับ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic ครับคันนี้ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะนะครับตัวรถปี สองพันสิบสี่ นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเมื่อกี้ เอ็กซ์ วัน หนึ่งแสนสี่หมื่น นะขอโทษทีไม่ได้บอก เอ็กซ์ วัน หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ ซี แอล เอ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลนะครับคันนี้เป็นเครื่อง สองพัน ครับมาพร้อมกับเกียร์ เจ็ด สปีดนะฮะราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ หลังคาแก้วมีครบนะครับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ตัวล้อ เอ เอ็ม จี เลยนะครับออปชั่นครบมากๆถ้าได้ เอ เอ็ม จี นะอ่ะคันนี้ครับ Mercedes-Benz อี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid ครับเบนซินไฟฟ้า อี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid เบนซินไฟฟ้าคันนี้เป็นตัว Avantgarde ครับรถปี สองพันสิบเจ็ด ครับรหัสเขา ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม เลขไมล์ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นมาพร้อมกับเกียร์ เจ็ด สปีดและภายในหรูหรากว้างขวางตามสไตล์ E-Class นะครับ E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม คันนี้เป็น E-Class นะจ๊ะนะครับราคาครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ทำโปรโมชั่นลดไป หนึ่งแสน บาทเหลือเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นกับเลขไมล์หลักหมื่นนะครับและได้ตัว Avantgarde นะครับสีเทานะครับดู ผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ดูแบบเขาเรียกอะไรเสริมฐานะเสริมบารมีมากๆนะครับสำหรับตัวสีรถสีแบบนี้นะครับอ่ะ BMW ห้าสองห้า ดี ครับ BMW ห้าสองห้า ดี เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่แล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ไม่ใช่หกสูบนะเป็นสี่สูบนะครับสี่สูบเทอร์โบนะครับดีเซลล้วนครับเป็นดีเซลล้วนนะครับรถเนี่ยดูแลดีมากเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยรถพร้อมใช้มากๆนะครับตัวล้อลายเดิมของเขาเลยสำหรับห้าสองห้าได้เบาะ comfort ด้วยนะครับได้เบาะ comfort ด้วยนะครับเลขไมล์ของเขาวิ่งเพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลเท่านั้นตัวรถปี สองพันสิบสาม ครับ เอฟ สิบ คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบสาม ครับเป็นโฉมก่อน แอล ซี ไอ นะครับราคาเราตั้งไว้ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เก้าแสนเก้าหมื่น กับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ มา Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ ครับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ คันนี้เป็น เอ เอ็ม จี นะครับ แต่ว่าได้ชุดแต่งนะครับจากเจ้าของเดิมเนี่ยไปใส่ชุดแต่งวาวรอบคันเลยนะครับ มูลค่าหลายแสนบาทมากๆ มาพร้อมกับล้อ Vernini ขอบ ยี่สิบ ครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบสอง ครับ รถปี สิบเอ็ดจดสิบสอง ภายนอกขาวภายในขาวครีมนะนะครับ ตัวรถภายในตัวเบาะภายในเนี่ยขาวครีม ดูไฮโซหรูหรามากๆนะครับสำหรับ ซี แอล เอส เป็นรถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆเลยนะครับซีดานคูเป้นะครับนั่งได้ทั้งคันเนี่ยแค่ สี่ คนนะ เพราะว่าข้างหลังนั่งได้แค่เพียง สอง คนเท่านั้นนะครับ เป็นเบาะเล้านะครับเป็นเบาะเล้านะครับรถ สิบเอ็ด ปี สิบสอง ครับ สองห้าศูนย์ ซี แอล เอส ครับ เปิดราคาครับหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลดทันที หนึ่งแสน บาทเช่นเดียวกันทำโปรโมชั่นนะ เหลือเพียงหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นเลยสำหรับ ซี แอล เอส คันนี้นะครับ ของแต่งไม่เอาออกสักชิ้นเลย ให้หมดเลยครับ ให้หมดเลยนะครับ ให้หมดเลยนะครับ Honda Freed นี่นะครับ เป็นเล็กๆ พริกขี้หนูอย่างนี้ เราก็มีนะสำหรับ Honda Freed นะครับ คันนี้เป็น Honda Freed นะครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล ตัว Minor Change นะครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล Minor Change ตัวรถปี สองพันสิบสี่ ครับ เป็นรถมือเดียว ไมเลจวิ่ง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เบนซินครับ ราคาครับ ห้าแสนสามหมื่นกับ เก้าพัน บาทครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คุณจะได้ Honda Freed ลักษณะรถตู้ที่เป็นไซส์แบบเอาผาดเวลไฟมินิทรงมินิมาแล้วนะครับ ก็ไว้สำหรับสาวๆนะ ไว้ส่งลูกไปเรียนนะครับ ก็ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับ แล้วก็การซ่อมอะไหล่ของเขาเนี่ยโอ้ไม่ได้แพงเลยนะครับสำหรับ Honda Freed นะครับอ่ะคันนี้นะครับ BMW อะไรวะ เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ สาม
เอ็กซ์ สาม ที่ปล่อยแล้ว
อ๋อ เอ็กซ์ สาม ปล่อยแล้ว อ๋อ จะปล่อยแล้ว โอ้โห
ใช่พี่
คันนี้เราขายเท่าไหร่นะ
หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น
หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสำหรับ จี ศูนย์ หนึ่ง จี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ จองจัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้ว จ่ายเงินดาวน์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตามฤกษ์ยามงามดีนะครับ เดี๋ยวค่อยมารับรถฝากรถไว้ที่ร้านก่อน ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆสำหรับใครหาอยู่นะ เอ็กซ์ วัน ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่นะครับนะ X เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม ตัวใหม่นะครับ เป็นเครื่องนะครับ X-Drive สองสิบ ดี ด้วยดีเซลนะครับ เป็นดีเซล แบบนี้ราคาประมาณนี้เลย ราคาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเนี่ยพอลูกค้ากำลังหาอยู่ พอ AB Premium เข้ามาก็หวนเลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดด้วย ยังไม่มาเห็นรถเลย ยังไม่มาเห็นรถเลย มีความกดดันมากๆ แต่จริงๆ รถมันสวยอยู่แล้วนะครับ จริงๆรถสวยอยู่แล้วนะครับ มา Mercedes-Benz จี แอล เอ ครับ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย เป็น crossover นะครับ เป็น SUV crossover ของ Mercedes-Benz เขานะครับ ได้สีดำนะครับ เป็นตัว Urban นะครับ คันนี้เป็นตัว Urban นะครับ เป็นโฉม Facelift นะนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบ สอง บั้ง มีคิ้วโครเมียมให้เรียบร้อยนะครับ โลโก้ Mercedes เป็นโลโก้แบบใหม่แล้วโลโก้สีดำนะครับ รถปี สองพันสิบแปด ครับ ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก ครับ รถปี สองพันสิบแปด ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก เป็นรถมือเดียว ไมเลจวิ่ง เจ็ดหมื่น กว่าเองนะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าโลเท่านั้น ราคานะครับ เปิดไปที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ จี แอล เอ สองร้อย Urban นะครับ รถมือเดียวไม่วิ่ง เจ็ดหมื่น นะครับ คันนี้เป็น BMW เอ็กซ์ สี่ ครับ M Sport BMW เอ็กซ์ สี่ M Sport คันนี้ X-Drive สองสิบ ดี ครับ ขับ สี่ เครื่อง สองพัน ดีเซลเทอร์โบนะครับ เป็นรถ SUV สไตล์คูเป้นะครับ ฝาท้ายเตะเปิดได้ด้วยนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เอฟ ยี่สิบหก M Sport Coupe นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด ครับ รถมือเดียว ไมล์วิ่งแสนสี่ครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ ไมเลจวิ่งถึงแสนสี่หมื่นกว่าโลเท่านั้น เป็นรถดีเซลนะครับ ทนประหยัดถึกนะครับ ดูแลง่ายไม่จุกจิกเลยนะครับหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ ลดราคามา หนึ่งแสน บาท เช่นเดียวกัน คันนี้ตั้งไว้ หนึ่งเก้าเก้า นะครับ ลดราคาไปนะครับ เอาไปเลยนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อ่า คันนี้ เอ็กซ์ วัน คันนี้ เอ็กซ์ วัน นะครับ นี่คันนี้ เอ็กซ์ วัน นะครับ ใครมองหา เอ็กซ์ วัน ตัวใหม่นะครับ คันนี้เป็น เอ็กซ์ วัน M Sport นะครับ X Line นะครับ เอฟ สี่สิบแปด นะครับ รหัสเครื่องของเขาเป็น S D หนึ่งแปด ดี ครับ S D หนึ่งแปด ดี นะครับ เป็น X D ดิ X S D ดูดูข้างๆก็จบแล้ว S D นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เครื่อง สองพัน ดีเซลนะครับ รหัส เอฟ สี่สิบแปด ปี สองพันสิบแปด ครับ ออกศูนย์ BMW นะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าโลนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ ราคาเปิดไว้ที่เบาๆเลยนะครับ เอ็กซ์ วัน คันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะครับ มา มา เดี๋ยวปิดท้าย รถสองคันเหมือนกันเลยนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวหนึ่งเป็นตัวแรกตัวหนึ่งเป็นตัวที่สองนะครับ อ่ะ BMW แซด สาม ครับ ใครมองหาอยู่นะ ใครมองหา แซด สาม ใช้อยู่นะครับ ใครกำลังมองหา แซด สาม อย่าเรียกว่าใช้เลย ซื้อไปสะสมดีกว่าครับ นะครับ จอดไว้ในส่วนในส่วนที่จอดรถส่วนตัวของที่บ้านนะครับ เอาไปอวดเอาไปโชว์ได้เลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถนะครับจดประกอบนะครับ คันนี้เป็นรถจดประกอบ แต่ว่าจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ลงในสัญญาให้เรียบร้อยนะครับ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรืออุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ เอ็ม สี่สิบสี่ แบบ สี่ สปีดนะครับ ช่วงลงช่วงล่างเก็บมาใหม่หมดแล้วนะครับ ของเหลวถ่ายมาให้ทั้งคันแล้วนะครับ ถ่ายมาให้หมดนะครับ เครื่องเกียร์นะครับ เฟืองทงเฟืองท้ายจัดมาจัดมาหมดนะครับ รถวิ่ง หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโล แต่ไม่รับประกันเลขไมล์นะครับ รถวิ่ง หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโล แต่ไม่รับประกันเลขไมล์นะครับ ราคานี้บอกเลยเอาไว้ปั้นต่ออีกหน่อย เก็บยาวๆนะครับ ผ้าหลังคาเปลี่ยนมาให้ใหม่หมดเรียบร้อยนะครับ ตัวสีเคลียร์มาให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไฟนงไฟหน้าขัดมาให้เป๊ะเลยนะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ราคาต่อรองได้ครับ พอใจซื้อพอใจขายจัดไปนะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น
เก้าเก้า
เก้าพัน ครับ อ่ะคันนี้ครับคันนี้เรียกว่าครบดีกว่า คันนี้เรียกว่าครบเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเอาไปใส่เครื่องเสียงอย่างเดียววิทยุอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ใส่วิทยุหนึ่งดินนะครับคันนี้เป็น แซด สาม เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับ หนึ่งจุดเก้า ลิตรครับ หนึ่งจุดเก้า ลิตรแต่เก็บหมดแล้วนะครับเป็นรถส่วนตัวของลูกพี่ ผมเองนะครับล้อ บี บี เอส แต่งองค์ทรงเครื่องมาครบหมดภายนงภายในสวยเลยนะครับกลิ่น BMW กลิ่นหนังของเขายังอยู่ในภายในรถเลยนะครับผ้าหลังคาใหม่เบิกใหม่มาเรียบร้อยเป็นผ้าหลังคาสีแดงนะครับ แซด สาม คันนี้นะครับรวมทะเบียนนะรวมเลขทะเบียนไปเลยนะครับให้เลขทะเบียนไปด้วยนะครับราคาสองล้านกับ ห้าหมื่น บาทนะครับสองล้านห้าหมื่น บาทนะครับไม่รีบซื้อเดี๋ยวราคาขึ้นนะฮะไม่รีบซื้อเดี๋ยวราคาขึ้นสองล้านห้าหมื่น บาทกำเงินมาเลยปึ้งเดี๋ยวเอารถสไลด์ไปส่งที่บ้านนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลคันนี้บอกเลยสไลด์ส่งฟรีเลยนะครับสไลด์ส่งฟรีเลยนะครับคุยกันง่ายๆนะครับเงินสดเท่านั้นจัดไปนะครับกับ AB Premium Motor วันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ฝากช่องทางทางติดต่อไว้ด้วยนะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า ห้า ห้าครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า ห้า ห้านะครับและช่องทางออนไลน์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube รวมถึง TikTok นะครับฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับหรือถ้าใครกำลังหารถอยู่นะครับ add ไลน์มาเลยครับในโปรแกรมในแอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ at sign AB Premium Motor ครับมีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับเสียงหมดแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.